ปิดคลิปก็ต่อครับ อี พี สามกับทีม ทีมเฮียอะไรก็ไม่รู้ทีม ทีมอะไรวะ ทีมพูดไม่รู้เรื่องแล้วกันอะ อี พี สามถ้าเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า Let's go โหดเกินไหนพี่เขาแบกมาสามตาละอะ คือแบบตึงเกินหรือแบบผมเล่นกากเกินก็ขออภัยด้วยนะแบบพอดีว่าแรงผมมันแบบอืมเกาะบารมีเขาขึ้นมาครับคือแบบไม่ได้เล่นเก่งอะไรหรอก
เฮ้ยเฮียจะเล่นด้วยเตะแบบควยนี่ออก
เตะออกดิ
เขินเลย
เฮียจะมาเหรอ
อุ้ย สู
ไม่ได้กด ใครเนี่ย
โอ้โห
สดจา
อย่าบอกนะห้ามบอกนะ
สวัสดีครับ
เออสูทำไมกูแรงไก่คนเดียวล่ะ
สวัสดีครับเฮีย
อุ้ย
ไม่เล่นแล้วเกมอ่ะจีบหนุ่มแทน
เปิด
ไม่เล่นแล้วเกมอ่ะกูว่าจีบหนุ่มแทน
ที่มันเป็นที่ไม่
โอ้
มึงเลือกเอาเลยมึงจะเอาใครสองคนเนี่ย
ย เล่นเป็นแบบนี้แหละ
ไม่มีใจให้น้องผมบ้างเหรอครับ
ไอ้เหี้ย เราเสกเกมได้ไหม
บอกไม่ได้เนี่ย พอจะมีเสียใจให้น้องผมบ้างหรือเปล่าครับพี่
คุยกัน
กูว่าเกม
ไม่มีค่ะ
เฮ้ยเฮียตอบไม่เสียงเฮียว่ะ
เขินว่ะ
ไม่มีจริงเหรอครับพี่ น้องผมชอบพี่มากๆเลยนะ
ชอบใครก่อน
มึงโกหก
กูปั่นแม่งสองคนเลยเฮีย ใครเป็นหัวเรือวะอ๋อกูเออเออโทษที
ควาย
หอ หอนาฬิกาเลย รอแม่ง
เฮ้ยมึงปล่อยพี่คนคนเดียวทำไมเว้ย
เอาใครไปเองมันอะ
นี่กระเป๋าด้วย
มึงมึงเลือกเอามึงจะเอาใครสองระหว่างสองคนเนี้ย
จะไปถูกไหมมึงคิดถูกไหมเนี่ยที่มึงมา
พี่ขอพี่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 ครับแบกผมหน่อยนะครับพี่
เยี่ยมเลย
ก็เป็นทุกคนดี
กูรู้ว่าอะไรวะ กูตายอีควาย ช่วยด้วย
โอ้ กูพาเขามาตายเลยเหรอเนี่ย
ช่วยด้วย ช่วยก่อน ช่วยด้วย
โอ้โห เชี่ยแล้วกูจะเอาไงดีวะเนี่ย โอ้โห หนีนะกู
โอ้เฮียกูตาย
โอ้โห
เขาตาย
โอ้โห
เฮียเท่ากูตาย ไม่พันยาเหรอ มึงมาพันเลยเหรอ
อืมเทพเกินเลย เกือบตุย แม่งให้เก็บ แม่งล่อให้พวกเฮียนั้นเก็บหมดเลย หวยอะ
เฮียตึงมาก
กูพาเฮียมาตายไว้สัตว์
ลงไหนไม่ลงนะมึงอ่ะ
<laughs> รอแม่งหอนาฬิกาดิสัตว์
เออ พีคสัตว์อ่ะ
กูปั่นไงมึง ขอโทษนะขอโทษเลยนะถ้าเห็น stream นี่คืออย่ามาด่าเลยนะ กูพามันตายเองเนี่ย
ช่วยด้วย ยังคงช่วยด้วยอยู่มึงบอกดิชุบน้องผมเลยครับบอกดิ
เออพี่ช่วยชุบน้องสาวผมหน่อยได้ไหมครับน้องสาวผมแบบต้องการเสียใจจากพี่ครับ
เฮียสัตว์อะ
กูปั่น
ปั่นหนึ่งได้ถึงสองอะ
อยากจะชุบน้องสาว
อ้ายชุบกันแล้วมึงอะเขินจังเลย
เยี่ยมเลย
อุ้ยเท่าจะช็อกตายกับนี้เหรอ
คือมึงเขินมึงมึงมึงไม่เล่นแล้วใช่ไหมเกมคือคือมึงจะมาจีบหนุ่มแล้วใช่ไหม
กูเขินมากเลยอะ ลงไหนแล้วเนี่ยเห็นไหมเกิดมาเลย
มามึงมาชาร์จกับกูมา มามา ไม่ให้แม่งเกิดหรอก
ที่เขา
ตึงจังเลยครับ
เขาบอกว่าอะไรนะ
ตึง
จริงน่าจะเชื่อ
แต่ไม่ไม่มีปืนว่ะ
ชิวชิวชิว
เอ้ากูไม่มีปืนว่ะเฮียเอาไงดีวะเนี่ย
พบศัตรูแล้ว
เยี่ยมเลย อ้าว
เกินสี่หนึ่ง
ฮัลโหล
ตรงนี้โต้ตอบได้
กูเอาไงดีวะเนี่ย ปืนชาร์จไม่มีว่ะมีแต่คิดอะ
ขอโทษ
จริงเหรอ ขอโทษ
ไปตรงนั้น
แม่งได้ได้ได้ตาละคิว ชาร์จจังหวะนี้ชาร์จอย่างเดียวอะหมดทัน
อุ้ย เห็นเลย
อยู่กับเฮียเนี่ยไม่ไม่กลัวหรอก
ไปตรงนั้น
มาดิ
ตรงไหนล่ะ
ตรงเนี้ยแม่งหอนาฬิกานี่เดือดจิ๊บหาย
เฮ้ย
ถ้ามาคนเดียว <laughs> ถ้ามาคนเดียวนี่ไม่ไม่อยากคิดสภาพเลยอะจะแบบเละเทะขนาดไหนอะ
โอ้โห นี่ก็ตัวซะนะ
ช่วยด้วย
ไม่มีใครช่วยโอ้โห ไปชุบตรงไหนวะน่ะ
ชุบตู้ก็ได้
ไปได้ปะ
ไม่ทิ้งกูแล้ว
กูพามึงตึงเกิน
ว้าย ซูปค่ะ
เฮ้ยพูดเพราะพูดไม่เพราะไม่ได้นะเฮีย
ขอโทษขอโทษ
เดี๋ยวเฮียเฮียได้ยินเสียงนี้คืออันนี้ถ้าเปิดกล้องนี่จะขนาดไหนวะเนี่ยคือแบบ กูไม่อยากเห็นกูไม่อยากเปิดกล้องเลยว่ะ รอดป่ะนะ
รอดูว้าย
กูไปชุบก็ได้
โอ้ยเฮียเป็นน่ารักจังเลย ชื่อทีมชื่ออะไรวะ
เฮีย เฮียจะชุบเหรอวะ เฮีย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 เดี๋ยวผมชุบเองเฮีย เฮียจะชุบไหม
อุ้ยให้เฮียชุบดิ
เฮียเฮียอยากชุบไหมเฮีย
แล้วเมื่อกี้กูพูดได้ยินไหมวะ
เหรียญไม่พอครับมีแค่สองร้อยเหรียญ
แม่งเสียงหล่ออย่างนี้แม่ง ถ้าเลือกได้ก็อยากให้มาเป็น stream แทนผมเลย อันไหนวะ
โอ้ยโอ้ยพี่ไปพี่
สีสีเหลืองหรือสีทอง
ฮะสีทองเลย
ไปมึงอะ
อุ้ย ชุบเลย ชุบเดี๋ยวนี้นี่คือคำสั่งของฉัน
เหลือร้อยเดียวเอง
กูกูแบบตึงๆโอ้โห
เหลือเหลือร้อยเดียวเองว่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันหาให้
มีป่ะหกร้อยอะ
ไม่มี กูอะไม่มีแต่พี่ขอไม่แน่พี่ขอมีสองร้อยนะเฮีย
เหลือร้อยเดียวเอง
ขอตังค์เฮียดิ เฮียค่ะขอตังค์หน่อยค่ะเนี่ย
โอ้โห เจ้าอะไรมาไหวเขาวะเนี่ย
ไหวระดับเฮียแล้วเว้ย
กูพามาตึงหรือว่าอะไร
พามาตายมากกว่า
พามาตาย ไม่หมายถึงแบบ หมายถึงหมายถึงที่ว่าตึงๆก็คือหมายถึงนอกจอผมอะตึงแบบว่ากึ่มเลยเนี่ย
หน้ามันอะตึง
คือถ้าผมกากผมก็ยอมรับนะคือแบบผมกึ่มเลยเนี่ย
หน้าตึงไม่ใช่อะไรตึงหรอกหน้าตึง โดนตี
เขาคงเขาคงบอกว่ามึงนี่พูดมากชิบหายเลย เขาจะบอกเออกูเนี่ยพูดมาก
เออเฮียบอกว่าเฮียไม่ชอบคนพูดมากเฮียพูดหลาย
เฮียครับเฮียเฮียชอบคนพูดมากหรือเปล่าครับ
ไม่ครับ เป็นคนพูดไม่เป็น
โอ้เฮียพูด
ตรงนี้โต้ตอบได้
เฮียบอกว่าพูดไม่เป็นเออ
พูดไปแล้วเขาเป็นใบ้เหรอ
นี่เฮียเป็นใบ้เหรือเฮีย แต่ผมปิดไมค์นะเฮียถ้าถ้าเปิดไมค์เดี๋ยวเฮียด่าผมแน่นอนอะ
ผมพูดไม่เป็นเอ๊ะเขินจังเลย
เฮีย เฮียเฮีย แบบ เฮียเฮียอย่ามาดูแบบเฮียอย่ามาดูช่องผมนะเฮียถ้าเฮียดูช่องผมเฮียด่าผมแน่นอนอะบอกเลย
มี
อะไรบอก
รออีกสักเดือนเดือนกว่าเฮียน่าจะลงอ่ะเพราะว่าตัดต่อไม่ทันเยอะจัด
บอกเขาไปดูอะไรวะอะไรวะที่เป็นช็อตอะเออไปดูดูดูด้วย ดูตรงเขาไป
ในโทรศัพท์ก็คือในในโทร ในโทรศัพท์ก็คือคลิปที่น้องสาวเล่นแต่ถ้าแบบในคอมก็คือผมเล่นผมก็เลยแบบเล่นกากกับน้องสาวอีก หมูจัดละกู ไปเรื่อย
ไม่กากครับ เมื่อวานก็ตึงครับ
โอ้โห
อะไรบอก
โอ้เฮียผมซาบซึ้งเลยผมจะร้องไห้เฮียแบบ แบบไม่มีใครชมผมเลยอ่ะไม่รู้ไม่รู้ผมบอกว่าไก่อะครับ
ร้องไห้อะไร ปัญญาอ่อนมากเลย
กูหยอก ไปชดเว้ย
ไม่สูถ้าเล่นแบบเนี้ยมันอาจจะมีโอกาสดังได้นะ
มึงมาตัดบทช่วยกูดิ มึงมาทำไอ้ของเก่าอ่ะช่วยกูก่อน
มึงหาว่ากูขี้เกียจ
เฮ้ย
ของอยู่นี่
กูก็กูก็ทำมึงก็ทำนะ เฮ้ย
อยากได้อ่ะขอบคุณนะ
มึงก็ลองดันก่อนดิเดือนเดือนสุดท้ายนะเว้ยที่กูจะได้เล่นน่ะ
ไม่เอาหรอก
อะไรไม่เอา
อยากได้ทำมา
อ๋อ
ขอโทษกดผิด
เจอละ
เยี่ยมเลย
เฮ้ยมึงยังตายไอ้สัตว์ว้าย
เชี่ย
เย็นเค
ตึงชิบหายเย็ดโอ้โห หลังก็มี
อยู่ไหนอะฮะ
หลัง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 นะหลังนะ หลังตัวนึงอะ เออตรงมึงเลย อีแก่ตรงมึงเลยอะอีแก่
ว้าย
กูเปิดไมค์ด้วยนะ
มึงแต่ว่ากูเอาปืนไกลยิงเขาอ่ะ
อือหือ
ขอโทษได้ไหม
เออคลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วก็ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้า